กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่ง ครั้งที่สี่สิบ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อทุตระสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันนรังสียานุภาเวนะ เกตมารานุภาเวนะ ทะสะปรมะ ทะสะปรมิตานุภาเวนะ ทะสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทะสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติญานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะปะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมันัสสะสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสังชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปัปพะตวะ นะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกา เทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยคภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยคภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยคภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง อตีตังนานวาคเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิเมนานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอารเมตัตระโขภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวะโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะ ปริจิตตายะสุสมารัตถายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นะปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทถังวากามติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติ สุ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุระโหกาลังกโลติ อุตริงอปติวิชันโต ธัมมโลกูปะโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะ สุสมารัตถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิสัตตหากเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิทัสหากเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิน สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอธิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อัตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะ มนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนางปัจเชตวาอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะ สันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุกขิโนสุสุขิตัตตาโหนตุมา ทุกขิตัตตาติอิเมหิ อัตตหากเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะ เจตยติติเจโตสัพพะพยาปทาปริยุทธาเนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตัง สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ